เบิ่งหลายรอบเนาะแบบประทับใจนะอาจจะเอามาแชร์แบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะแล้วก็ให้น้องๆเนาะนักเรียนโดยเฉพาะแม่นวัยรุ่นนักเรียนเนาะได้เบิ่งได้ชมหั้นนะ
ทำมาหากิน ผมขับรถผ่านมาเจอครับ อยู่ที่แยกกิโลแยกกองบิน จังหวัดอุบลราชธานี ผมกำลังจะไปภารกิจครับ มาเห็นแบบนี้ผมรู้สึกชื่นใจ ขอให้น้องทั้งสามเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับ ขอให้เป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ในสังคม นะครับ รู้จัก
กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักหมดสุขุสุคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั่วประเทศทั่วโลกที่กำลังติดตามรับชมช่องของครูออในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูออเดเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ครูออจะมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะได้ชมคลิปคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่าครูออเห็นแล้วแบบเบิ่งหลายรอบเนาะแบบประทับใจนะอาจจะเอามาแชร์แบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะแล้วก็ ให้น้องๆเนาะนักเรียนโดยเฉพาะแม่นวัยรุ่นนักเรียนเนาะได้เบิ่งได้ชมหั้นนะมาตอบคำถาม เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือว่าอ่า ฝั่งไทยหรือกะ หลายๆบ่อนเนาะที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาก็ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเฮามาชมคลิปตัวนี้ก่อนคือแบบก็เบิ่งหลายรอบแล้วเนาะแต่ก็มาคิดอืมเขาจะเอามาอ่าแบ่งปันก่อนเนาะนี่เฮามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
ของแท้ ของแท้วัยรุ่นสิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่แบบอย่างที่ดีรู้จักช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ผมขับรถผ่านมาเจอครับ อยู่ที่แยกกิโลแยกกองบิน จังหวัดอุบลราชธานี ผมกำลังจะไปภารกิจครับ มาเห็นแบบนี้ผมรู้สึกชื่นใจ ขอให้น้องทั้งสามเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับ ขอให้เป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ในสังคม นะครับ รู้จักมาหารายได้เสริมขายนมนะครับผู้ได้ผ่านไปผ่านมากอะอุดหนุนเป็นกำลังใจน้องเด้อเดี๋ยวนะอุดหนุนเนี่ย เฮ้ยสามเสือมาดิได้ไออุดหนุนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาสั่นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันตัวเรียนอยู่ชั้นไหน
เรียนอยู่มสามครับ
โรงเรียนอะไร
มิตรภาพห้าครับ
ฮะ
มิตรภาพห้า
มิตรภาพห้าบ่
ครับผม สมเด็จครับผม
สมเด็จบ่อ๋อนี่หูจักขายของนะเอามานี่ดิไอ้อุดหนุนผู้ละผู้ละร้อย
ครับผม
เอามาเลยผู้ละร้อยเอามาหูจักไอ้วะ
รู้จักอยู่ครับ
ไอ้ซื้อสาธิตตายตำ <laughs> เฮ้ยทำตัวให้ดีนะ
ครับผม
อย่าไปสร้างปัญหากับสังคม
ครับ
นะสังคมเขาต้องการเยาวชนคนรุ่นใหม่
ครับผม
ที่รู้จักเอ่อทำตัวให้เป็นประโยชน์แบบอย่างเอ้ยยืมตังค์สามร้อย อืม อ่าตังค์อ่ะ อ่าเอามาสแกนหน่อย เออ พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสาม
ครับผม นี่ครับ
เอามาอ่า
เออไปง่ายกว่า
สแกน ปั๊บอ่า
เท่าไหร่เนาะ
อ่าสามสามสามร้อยเนาะ
ครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้น้องเด้อจำไว้ว่า สังคมมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปเรียนรู้สิ่งดีๆของสังคมจากสื่อโซเชียลอย่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องบ่ดียาเสพติดและความรุนแรงเด้อนะพี่จอนี่เป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับ
ไปสู้ๆน้องลาไป
ครับ
เออแน่นอนเว้ยเออยังสินะได้ไปหลุดอุบลยังสินะได้ละ นี่แหละ มันต้องยังซี่บ่หาบ่แม่นว่าไปใส่ความรุนแรงไปหาทำลายผู้อื่นต้องหูจักทำมาหากินนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เยาวชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ เป็นกำลังใจให้คนไทย วัยรุ่นทั้งประเทศเช่นกันนะครับจากใจพี่จอนนี่มือปราบครับ ผมไปภารกิจบห้าก่อนครับ สวัสดีครับ
เนาะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นคลิปดีๆเนาะ เอามาแบ่งปันเนาะ มาแชร์
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ
เพื่อว่าเนาะ อ่า รุ่นน้องๆเนาะ จะเบิ่งเป็นตัวแบบตัวอย่างเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า เป็นประโยชน์หลายเนาะพี่น้อง ก็เห็นอยู่เฟซเนาะ ชื่อเพจคือตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบเนาะพี่น้อง มีผู้ติดตามสี่ล้านปลายกว่าคนเนาะพี่น้อง สุดยอดเลย <laughs> แล้วก็อันก็ก็เลยเอามาแชร์แบ่งปัน ฝากอยากให้น้องๆเนาะ อ่า บ่ว่าแต่อยู่ลาว อยู่ไทย อยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ แบบอยากให้แบบมีแบบนี้หลายๆหั้นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมา อ่า อ่านคอมเมนต์เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถาม แล้วก็ แล้วก็มีหลายๆคนเว้าเนาะ อ่า เกี่ยวกับ อ่า นักเรียนลาว แล้วก็กับเด็กลาวที่ว่า อั่น คือครูอ้อลงคลิปหรือว่าบ่แม่นครูอ้อก็แล้วแต่เนาะ ครูอ้อไปเห็นคอมเมนต์อยู่ คอมเมนต์ที่ว่าคลิปที่ว่ามีการช่วยเหลือนะคนอื่นหั้นนะ อ่า ช่วยเหลือแล้วก็แบบ เห็นเด็กน้อยหรือว่าจะบ่ว่าแต่เด็กน้อยหรือว่านักเรียนอิหยังก็แล้วแต่เนาะ เวลารับเครื่องรับของนำผู้อื่นหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่านำหลายคนหั้นนะ แบบเขาเจ้าบ่ บ่นบก่อนจิเอาหั้นนะเนาะ แบบบ่ขอบใจหั้นนะเนาะ บางคนก็เอาล้าๆแล้วก็ไปหั้นนะ บ่รู้ว่าเออขอบใจ แล้วก็บ่รู้ว่าจะต้องนบเนาะ ภาษาลาวเรา ตัวนี้ครูอ้อก็ ก็มีหลายๆคนเนาะคอมเมนต์ เดี๋ยวครูอ้อให้เบิ่งให้ เอาครูอ้ออ่านคอมเมนต์ให้ฟังก่อนเนาะ อ่า มีหลายๆคนมาคอมเมนต์เนาะ อ่า คอมเมนต์ตัวนี้เนาะ เพิ่นถามว่า ครู ครูครับ เด็กลาวเขาเรียนกี่โมง กี่ยาม ไปส่งงานที่ปากเซทีไร เห็นเดินอยู่บนถนนทั้งวัน วันๆเรียนอะไรกันมั่ง คนไทยอยู่ในโรงเรียนทั้งวัน แต่คนลาวนี่เดินไปกลับโรงเรียนกันทั้งวัน ผมก็ไม่เคยรู้หรอก เห็นแต่เดินกันเต็มข้างถนน โห อันนี้เป็นตาน่าคิดได้เนาะ คือแบบมี เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์แบบนี้นะพี่น้อง ถ้าว่าเป็นอยู่โรงเรียนใดอยู่แขวงใดบ้านใดเมืองใดเนาะก็แบบ เออ ถึงว่าเราจะบ่ได้ออกมาเว้าเนาะแต่ความจริงก็คือความจริงคือแบบบ่ว่าแต่นักท่องเที่ยวบ่ว่าแต่คือลาวนี่มันแบบว่ามาส่งงานเนาะแบบไปๆมาๆตลอดหั้นน่ะเขาเพิ่นเห็นเนาะเพิ่นก็เลยมาถามครูออเนาะซึ่งครูอออยู่แขวงภาคเหนือเนาะอันนี้คืออยู่โรงเรียนบ้านเรานี่ตามที่ครูออเห็นนี่เขาเขาก็จะบ่บ่เป็นแบบนี้หั้นนะเนาะแต่ก็บ่รู้ว่าอยู่อยู่บ่อนอื่นอาจจะเป็นก็บ่รู้คือกันเนาะก็จะมาเว้าเนาะจะมาตอบอ่าคอมเมนต์ตัวนี้เนาะอยู่ลาวเนาะพี่น้องอ่าอันนี้ครูออจะมาตอบแต่อยู่บ่อนโรงเรียนที่ครูออสอนเนาะอยู่แขวงของครูออที่ว่าครูออสอนแต่ก็บ่รู้อยู่โรงเรียนอื่นเขาจะอาจจะมีการอ่าจัดตารางบ่คือกันก็บ่รู้คือกันเนาะอันนี้ครูออจะตอบแต่เฉพาะแต่อยู่บ่อนครูออสอนเนาะพี่น้องนี่ครูออจะมาอ่านให้ฟังเนาะพี่น้องคือวันจันทร์เนาะพี่น้องคือวันจันทร์นี้เราจะเข้าโรงเรียนเนาะแปดโมงศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องตอนแลงก็เริ่มขึ้นห้องก็หนึ่งโมงครึ่งหรือว่าสิบสามโมงสามสิบนาทีเนาะให้ได้ขึ้นห้องให้ได้เรียนจนฮอดเนาะจนฮอดสามโมงปลายซาวนาทีเนาะอันนี้แม่นตารางหรือว่าชั่วโมงที่ว่าอ่าอยู่ฝั่งลาวเนาะอยู่โรงเรียนที่ครูสอนเนาะเราจะจัดกันแบบนี้เนาะมันคืออ่าจะมีชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงที่สองเนาะชั่วโมงที่หนึ่งแล้วก็หมดชั่วโมงที่หนึ่งก็พักสิบนาทีแล้วก็ชั่วโมงที่สองก็เรียนชั่วโมงที่สองแล้วก็หมดอีกชั่วโมงที่สองหั้นเนาะอ่าหมดอีกชั่วโมงหนึ่งหั้นแล้วก็พักซาวนาทีเนาะแล้วก็เรียนต่อวิชาใหม่หั้นน่ะพี่น้องมันเป็นแบบนี้เนาะชั่วโมงมันจะมีชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงที่สองเนาะตอนเช้าแล้วก็มีอ่ามีสามสี่แล้วก็ตอนแลงก็มีห้าหกเนาะเจ็ดแบบนี้หั้นน่ะพี่น้องเนาะมันจะบ่คือกันแต่ก็บ่รู้ว่าอ่าคือแบบถ้าว่าเห็นเขาย่างกันหมดมื้อหั้นแสดงว่าจะเป็นนักเรียนที่ว่าแบบขาดโรงเรียนเนาะแน่นอนว่าเขาจะบ่ไปโรงเรียนหรือว่าบางบางเทื่ออาจจะเป็นมื้อที่ว่าเขาพักบ่หรือว่าจั่งใดครูโอก็บ่รู้เนาะจุดนี้ครูโอจะบ่สามารถตอบแทนอ่านักเรียนอยู่โรงเรียนนั้นได้เนาะอ่าครูโอจะมาตอบแต่แบบนี้เนาะตามอ่าตามที่ว่าครูโอเป็นครูอยู่ลาวแล้วก็เคยสอนเนาะอ่าโรงเรียนอ่าอยู่นี่นะเราจะเรียนกันแบบนี้เนาะพี่น้องสำหรับคำถามตัวนี้เนาะครูโอได้อ่าตอบไปแล้วแล้วบัดนี้คือตัวนี้เนาะคอมเมนต์นี้เนาะพี่น้องนี่คอมเมนต์นี้เพิ่นว่าทำไมครูลาวไม่สอนมารยาทการไหว้ให้เด็กลาวล่ะครับเอ่อครูจะมาตอบเนาะคอมเมนต์นี้ อ่า สอนเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าครูลาวบ่สอนเนาะ ครูลาวนี่จะสอน แต่คือครูอ้อเคยเว้าเนาะ อ่า คลิปก่อนเนาะ ครูอ้อเคยเว้าว่า อ่า การสอนนี่จะบ่หมายความว่าจะให้แต่ยกให้ครู ครูนี่สอนให้เขาได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ โดยเฉพาะแม่นการนบการไหว้หรือว่าการกราบไหว้นี่นะ ต้องสอนตั้งแต่เนาะ ต้องสอนตั้งแต่เด็กน้อยมาเนาะ เขาจึงจะมีความ อ่า ชินเคย ลึงเคย จึงเรียนรู้ติดเป็นนิสัย อ่า อันนี้ก็จะขึ้นกับผู้ปกครองเนาะ หรือว่าขึ้นกับพ่อแม่เนาะ จะเป็นผู้สอน แล้วถ้าว่าอายุ อ่า คืออยู่ลาวจะมีอนุบาลเนาะ ถ้าว่าอยู่ในเมือง แต่ว่าถ้าอยู่เขตชนบทนี่เขาจะบอก อาจจะบ่มี หรือว่าบ่มีโรงเรียนอนุบาลซี้นะ บาง บางบ่อน แต่ส่วนหลายเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วเนาะ แล้วก็คือจะมีอนุบาลเนาะ ไปฝากเด็กอายุสามปีบ่หั้นน่ะเนาะ อนุบาล แล้ว อ่า ถ้าว่า ปหนึ่งนี่ต้องแม่นหกปีจึงได้เข้า ปหนึ่งซี้นะเนาะ ฉะนั้นส่วนลูกจะฮอดหกปีเนาะ เขาก็ ถ้าว่าเราสอนเขาตั้งแต่น้อย เขาก็อาจจะเคย จะลึงจะเคย เวลาไปโรงเรียน พ่อแม่ก็ต้องได้เว้าว่า สะ อ่า ยกมือสบายดีสาวครูแด่ซี้นะเนาะ เขาเจ้าก็จะเรียนรู้เนาะ จะมีการ อ่า เรียนรู้และจะมีการกลายเป็นนิสัยชินเคยเนาะ เป็น อ่า ติดเป็นนิสัยแล้วก็ชินเคยในการ อ่า เฮ็ดแบบเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อก็จะเฮ็ดให้แบบ อ่า เคยไปหั้นเนาะพี่น้อง แล้วที่ว่านักเรียนลาวคือว่าบ่มีมารยาท มัน มันเป็นการชินเคยของคนลาว ที่จริงนี่เป็น เป็น อ่า ฮีตคองประเพณี เป็นวัฒนธรรมของลาวก็มีเนาะ แบบให้ อ่า นบเนาะ หรือว่ากราบเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่า ว่าให้ อ่า อีกเนาะ อันนี้แหละเนาะ ครูอ้อตอบคำถามตัวนี้ว่าครูลาวบ่สอนมารยาท คือครูลาวนี่ได้สอนหมดเนาะ เรื่องมารยาทอิหยังแหน่ ถ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็นั่นก็เป็นเรื่องของเขาเจ้าเนาะ อ่า ครูลาวก็บ่มีครูเนาะอยู่ในโลกนี้จะสอนในสิ่งที่บ่ดีให้นักเรียนเนาะ เขาเจ้าสอนแต่สิ่งดีๆเบิดให้นักเรียนหั้นนะ แล้วถ้าว่าแฮ่งว่าขึ้น อ่า ชั้นมัธยมก็จะมีการ อ่า เรียนแต่ละวิชา แต่ละ อ่า แยกวิชาตึมหั้นนะ อยู่ประถมก็แยกวิชา แต่ว่ามันขึ้นมัธยมแล้วมันต้องได้แยกเป็นแต่ละวิชา แล้วก็แยกครูอีกหั้นนะ คือถ้าว่าประถมนี่ก็จะมีครู ปหนึ่ง ครู ปสอง ครู ปสาม ครู ปสี่หั้นนะ แต่ว่าถ้าว่ามัธยมขึ้นมาแล้ว ตั้งแต่ มหนึ่ง จนฮอด มเจ็ดหั้นนะพี่น้อง เราจะเปลี่ยนสลับกัน คือครูอ้อเนาะ อย่างครูอ้อเนาะ ครูอ้อนี่สอน มสาม มสี่ มห้า เนาะ แล้ว ถ้าว่าฮอดชั่วโมงเนาะ คือແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່າ ตาตารางจะจัดແບບນີ້ ຄືຊົ່ວໂມງເນາະ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງນີ້ ຖ້າວ່າແມ່ນວັນຈັນ ອ່າ ເຮົາຈະເຄົາລົບທຸງເນາະ ຄືຢູ່ຝັ່ງລາວນີ້ວັນຈັນນີ້ເຮົາຈະເຄົາລົບທຸງໜຶ່ງຊົ່ວໂມງ ແລ້ວກໍຊົ່ວໂມງທີສອງຄູອໍມີຫ້ອງ ມ ສາມໜຶ່ງ ຊີ້ ຄູອໍກໍຕ້ອງໄດ້ໄປຂຶ້ນຫ້ອງ ມ ສາມໜຶ່ງ ແລ້ວຊົ່ວໂມງຕໍ່ໄປເນາະ ຊົ່ວໂມງທີສາມຄູອໍວ່າງ ຄູອໍກໍຢຸດຢູ່ເນາະ ຄູອໍກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຄູອໍກໍຈະຢູ່ຫ້ອງການ ເຮັດວຽກຢູ່ຫ້ອງການ ແລ້ວກໍຊົ່ວໂມງທີສີ່ຄູອໍມີ ມ ສີ່ສອງ ຊີ້ນະ ແລ້ວຄູອໍກໍຈະໄປຂຶ້ນ ແລ້ວຕອນແລງວ່າງຟຣີ ຄືບໍ່ໄດ້ໄປສອນກໍຢູ່ຫ້ອງການຊີ້ນະ ແລ້ວກໍອ່າວັນອັງຄານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງສອງວ່າງ ແລ້ວກໍຊົ່ວໂມງສາມສີ່ມີຊີ້ນະ ຄູອໍກໍໄປຂຶ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຖ້າຕອນແລງມີຄູອໍກໍຂຶ້ນເນາະ ຄືຕອນແລງອ່ະສາມໜຶ່ງຊີ້ນະ ຂຶ້ນ ຄືຖ້າວ່າຊັ້ນໃດເນາະ ຄືວ່າມີ ມ ໜຶ່ງ ອ່າ ມີ ມ ສາມໜຶ່ງ ສາມສອງ ສາມສາມ ສາມສີ່ ສາມຫ້ານະ ສົມມຸດວ່າເນາະ ຄືຢູ່ໂຮງຮຽນນີ້ມີແຕ່ສອງຫ້ອງ ແຕ່ວ່າຢູ່ໂຮງຮຽນບ່ອນເກົ່າຄູອໍສອນນີ້ຈະມີ ມ ສາມໜຶ່ງ ສາມສອງ ສາມສາມ ສາມສີ່ ສາມຫ້າພຸ້ນເນາະ ຮອດສາມເຈັດ ສາມແປດກໍມີຫັ້ນນະ ຖ້າວ່າໂຮງຮຽນໃດມັນມີນັກຮຽນຫຼາຍຫັ້ນ ເຂົາກໍຕ້ອງໄດ້ຈັດໄປຕາມນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວໃນ ມ ສາມຫັ້ນ ບາງອ່າໂຮງຮຽນຫຼືວ່າບາງບ່ອນ ຄູຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ອ່າ ຍົກຕົວຢ່າງຄືຄູອໍໄດ້ສອນໂຮງຮຽນເກົ່າເນາະ ຄູອໍໄດ້ສອນ ອ່າ ມັນຈະມີຊັ້ນ ມ ສອງເນາະ ຄູອໍໄດ້ສອນຊັ້ນ ມ ສອງຊີ້ ຄູອໍຈະໄດ້ສອນ ມ ສອງຫ້າ ສອງຫົກ ສອງເຈັດ ສອງແປດເນາະ ຄູອໍສອນສີ່ຫ້ອງ ຄືຢູ່ໂຮງຮຽນເກົ່າຄູອໍສອນແບບນີ້ ແລ້ວຈະມີອາຈານທີ່ເຂົາຈັດເນາະ ໄດ້ສອນ ມ ສອງໜຶ່ງ ສອງສອງ ສອງສາມ ສອງສີ່ ແລ້ວກໍຄູອໍຕໍ່ ສອງຫ້າ ສອງຫົກ ສອງເຈັດ ມັນເປັນແບບນີ້ເນາະ ອ່າ ມັນເປັນ ສຳລັບຄອມເມັນນີ້ເນາະ ຄູອໍກໍຕອບແລ້ວເນາະວ່າສອນເນາະ ອ່າ ຄອມເມັນຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ຄອມເມັນຕໍ່ໄປ การกราบไหว้เริ่มต้นจากพ่อแม่เริ่มตั้งแต่แบเบาะ คนไทยจะเริ่มสอนทักษะให้เด็ก คือยกมือบายบายและไหว้ ຄູອໍເຫັນດີເນາະ ຄືຄອມເມັນນີ້ເນາະ ແມ່ນ ເຮົາຈະຕ້ອງສອນເນາະ ຄືເຮົາເປັນພໍ່ແມ່ ເຮົາມີລູກຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ສອນເຂົາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍມານະເນາະ ເຂົາຈະໄດ້ປູກຝັງ ຈະໄດ້ອ່າຈື່ ຈະໄດ້ຊິນເຄີຍເນາະ ຈະໄດ້ໄປປະຕິບັດນຳຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຫຼືວ່າໝູ່ເນາະ ຄືໂຮງຮຽນນີ້ເຂົາເຈົ້າສອນຢູ່ແລ້ວເນາະ ເຂົາຈະມີສອນເນາະ ມັນຈະມີວິຊາສອນໂດຍສະເພາະ ແລ້ວກໍຄືຄູອໍອ່າບໍ່ໄດ້ສອນວິຊານັ້ນ ແຕ່ວ່າຄູອໍກໍສອນຄືກັນ ເພາະວ່າເຮົາຈະໄດ້ເອົາມາແຊກຊ້ອນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າອັນນີ້ນີ້ ອ່າ ຕ້ອງຮູ້ຈັກມາລະຍາດ ຕ້ອງກາບໄຫວ້ ຕ້ອງເຮັດແນວໃດແບບ ອ່າ ເວລາຮັບຂອງຮັບເຄື່ອງ ເวลาປະຕິບັດຕໍ່ຄູອາຈານ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ຕໍ່ໝູ່ເນາະ ໃຫ້ມີຄວາມສາມັກຄີກັນ ເປັນແນວໃດເນາະ ຄູແຕ່ລະຄົນເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າຈະສອນໝົດ ແຕ່ຖ້າວ່ານັກຮຽນເຮັດບໍ່ໄດ້ ມັນກໍຂຶ້ນກັບນັກຮຽນແລ້ວໂຕນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ອ່າ ໂຕນີ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າ ອ່າ ຄອມເມັນໂຕນີ້ເພິ່ນວ່າ ຄຳວ່າ คำว่านบนี่ก็ไม่เหมาะนะครับ คำที่เหมาะคือคำว่าไหว้ครับ เช่น ไหว้รับสิ่งของไหว้ขอบคุณจะดีกว่าครับ คือตัวนี้เนาะอ่าลาวไทยนี่วัฒนธรรมก็คล้ายๆคือกันเนาะแต่ว่าบ่คือกันพี่น้องเนาะมันก็อ่าคำคำศัพท์หรือว่าคำเว้าหรือว่าอ่าหนังสืออิหยังคล้ายคือกันแต่บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะคือตัวนี้เนาะเพิ่นว่าอ่าที่ว่าครูออลงคลิปที่ว่าคนไทยมาแจกหั้นน่ะแบบว่าแล้ววันคลิปหนึ่งครูออไปรีวิวบ้านแล้วครูออไปแจกขนมวันเด็กไทยหั้นน่ะเนาะคือครูออไปแจกขนมแล้วมีอ่าบางคนเขาก็รับเอาขนมแล้วเขาบ่ขอบใจบ่บ่นบหั้นนะคืออ่าฝั่งลาวเนาะถ้าว่าไหว้ไหว้คือไหว้สบายดีเนาะถ้าว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเห็นหมู่เห็นคู่เวลาเราไปเห็นกันหั้นนะจะไหว้เนาะนบผู้หลักผู้ใหญ่หั้นนะเราจะเอิ้นว่ากราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะสบายดีแนวนี้เนาะแต่ฝั่งไทยถ้าว่าเป็นผู้หญิงเขาจะสวัสดีค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็สวัสดีครับแบบนี้แต่ว่าฝั่งลาวเขาจะว่าสบายดีแบบนี้หั้นนะซื่อๆเนาะเราจะว่าสบายดีซื่อๆเราจะบ่ได้เว้าคะเว้าขาหรือว่าจะบ่ได้เว้าว่าครับค่ะซี้นะเนาะแล้วก็คือตัวนี้เพิ่นว่าบ่เหมาะสมอ่าถ้าว่าเทียบกับภาษาลาวนี่มันเหมาะสมแล้วแต่ว่าถ้าว่าไปเทียบกับภาษาภาษาไทยนี่มันก็บ่เหมาะสมมันมันมันบ่ตรงประเด็นเนาะคือคือตัวนี้เนาะเพิ่นว่าเวลาครูอ๋อเอาให้หั้นนะเพิ่นเพิ่นอยากให้ว่าว่าอ่าคำว่านบนี้ก็ไม่เหมาะคือเพิ่นเพิ่นว่าให้นบหั้นน่ะมันบ่เหมาะแต่ว่าถ้าเวลาเอาเครื่องเอาของนำคนอื่นน่ะเนาะเราต้องนบเนาะต้องนบเฮาเฮาจะว่านบนบขอบใจหั้นนะอ่านบพระเจ้าไปนบอ่าพระเจ้าไปอ่าเวลาเรารับเครื่องรับของเนาะอ่าเวลาคนอื่นให้เครื่องให้ของเราจะนบเนาะแบบอ่านบแล้วก็จึงรับเนาะนบขอบใจแล้วก็รับเครื่องหั้นนะเนาะแล้วอ่าบางคนเขาก็จะแบบงึกหัวแบบนี้หั้นนะถ้าว่าเขาอายนะบางคนเนาะแต่บางคนเขาแบบบ่บ่ชินเคยกับอ่าการพนมมือนบกราบไหว้ซี้นะเนาะเขาก็จะบ่เฮ็ดหั้นนะบางเทื่อในเราบอกเขาก็ยังบ่เฮ็ดหั้นนะบางคนเนาะอันนี้เราก็สอนสุดแล้วเนาะบางคนก็ยังเฮ็ดบ่ได้หั้นนะเนาะพี่น้องตัวนี้เนาะพี่น้องคอมเมนต์ตัวนี้เพิ่นว่าใช่ครับคุณครูการไหว้ก่อนรับของจากผู้ใหญ่คนไทยพ่อแม่เด็กสอนลูกตั้งแต่เริ่มเดินได้ครับจะให้ครูมาสอนตอนโตก็จะลำบากหน่อยครับขอให้คุณครูทุกคนทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและเป็นเรือลำใหญ่ที่จะพาเด็กๆไปให้ถึงฝั่งครับ น่าฮักเนาะ อ่า คอมเมนต์นี้แม่นเนาะ อ่า ครูอ้อก็จะบ่ละบรรยายยาว เพราะว่าคอมเมนต์นี้คือมีความหมายแฮงเนาะพี่น้อง อ่า แล้วคำ อ่า คอมเมนต์ต่อไปเนาะ เพิ่นว่า ก็จะอ่านให้ฟังเนาะ กับใช้คำว่าขอบใจสำหรับคนเกิดทีหลังคือน้องสาวหลานสาว อิหยังก็ตามที่เกิดทีหลังสิใช้คำว่าขอบใจ แต่ถ้าคนที่เกิดก่อนเป็นคุณครูคุณนายสิใช้คำว่าขอขอบพระคุณนะคะ หรือขอขอบคุณมากๆค่ะ ทางเบลเยียมจะใช้เช่นกันขอบคุณขอบใจ ขอบคุณมากๆ หรือเพิ่มคำขอบคุณจะบอกว่าดิฉันขอขอบพระคุณคุณครูมากๆค่ะที่กรุณาช่วยหนู คำว่าหนูจะใช้สำหรับคนเกิดทีหลัง เช่นคุณครูค่ะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะคุณครู เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อ่า คอมเมนต์นี้ครูอยากเว้าหน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับคอมเมนต์นี้คือความแตกต่างอยู่จุดนี้เนาะพี่น้อง อ่า เพิ่น เพิ่นอยากให้เว้าเวลาขอบใจอะนะ เวลารับของรับเครื่อง ถ้าว่าเป็นรุ่นน้องเพิ่นจะให้เว้าว่าขอบใจ แต่สำหรับอยู่ฝั่งลาวเนาะ เพิ่นจะบ่มีคำว่า อ่า แบบอยู่ฝั่งไทยเนาะ แบบมีคำ อ่า ขา ครับ หั้นน่ะเนาะ ก็ฝั่งลาวเราจะบ่มี แล้วก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับซี้นะ ฝั่งลาวเราจะบ่มี อ่า ขอบคุณเนาะ แบบฝั่งลาวเราจะขอบใจเนาะ เราใช้แต่ขอบใจอย่างเดียวเนาะ ฝั่งลาวเราจะบ่ว่าแต่ผู้เล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะ เราจะเว้าขอบใจหลายๆซี้เนาะ เราจะใช้แต่คำนี้เนาะ เราจะใช้แต่คำเดียวนี้ โดยขอบใจ ถ้าว่า อ่า เราจะว่าขอบใจ ขอบใจหลายๆ ถ้าว่ามีคนเอาเครื่องเอาของเอาอิหยังมาให้เราหั้นนะ เราจะเว้าว่าขอบใจเนาะ เราก็จะนบเนาะว่าขอบใจ ขอบใจหลายๆนะเนาะ เราจะใช้คำว่าขอบใจ แล้วก็ขอบใจหลายๆ มีแต่ส่ำนี้เนาะ เราจะบ่เว้าว่า อ่า คือแบบภาษาไทยมันต้องมีแยกเนาะ คืออั่นคอมเมนต์เมื่อกี้หั้นน่ะ เขาจะต้องมีแยกว่า เออ รุ่นน้อง อ่า อ่า รุ่นผู้ใหญ่ต้องเว้านำรุ่นน้องว่าขอบใจนี่ได้ แต่ว่ารุ่นน้องรุ่นที่ว่าเกิดนำหลังนี่เว้าขอบใจนำผู้ใหญ่บ่ได้ซี้นะ แต่ว่าฝั่งลาวนี่เราจะต่างเนาะ เราจะเว้าขอบใจเลยเนาะ เราจะบ่เว้า เราจะบ่เว้าแยกเนาะ เราจะว่าขอบใจ แล้วคำว่าโดยเนาะ โดย เจ้า โดยนี่ เฮาจะเว้าอ่าในเวลาที่ว่าคนอื่นเขาจะถามหั้นนะ เขาถามเฮาเนาะ ถ้าว่าผู้ที่ว่าอ่า ผู้อาวุโสหรือว่าผู้ที่ว่าอายุหลายกว่า หรือว่าผู้ที่เกิดก่อนหั้นนะเนาะ เขาเจ้าจะว่า เจ้า เจ้า แม่นแล้วหั้นนะ แต่อ่าเด็กหรือว่าแบบผู้ที่ว่าอายุน้อยหรือว่าเป็นรุ่นน้องซี้นะ เฮาก็จะว่าโดย โดยซี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นอ่าเฮาบ่ว่าผู้ใหญ่บ่ว่าเด็กน้อยเนาะ คำว่าเจ้าโดยนี่เฮาเฮาเป็นเป็นคำที่ว่าเฮาใช้กันเนาะ เฮาก็บ่ได้แยกว่าเออ ผู้ใหญ่ต้องเว้าโดย ผู้น้อยต้องเว้าเจ้า ผู้ใหญ่ต้องเว้าเจ้า ผู้น้อยต้องเว้าโดย เฮาก็บ่ได้แยกแบบนั้นเนาะ คำว่าเจ้าโดยนี่เฮาก็ใช้ได้ทั้งอ่าผู้ใหญ่ผู้น้อยหั้นเนาะ ถ้าว่าอยากใช้หั้นนะ แต่เป็นคำที่ว่าสุภาพสุดๆเนาะแบบอ่าโดยเนาะ โดย เจ้า แม่นแล้ว โดย แม่นแล้วหั้นนะเนาะ ถ้าว่ามีคนถามว่า สมมุติว่ามีคนถามว่าครูออ อครูออเป็นครูสอนบ่เนาะ ครูออก็จะตอบว่า โดยแม่นแล้ว หรือว่าเจ้าแม่นแล้วครูออเป็นครูสอนซี้นะเนาะ อ่า เขาเจ้าจะอ่าใช้คำว่าโดยเจ้าเนาะ คือฝั่งไทยก็จะใช่ ถ้าว่าเป็นผู้หญิงเนาะ นี่เขาจะแยกผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าฝั่งลาวเขาจะบ่มีการแยกผู้หญิงผู้ชายเลยเนาะ ให้ให้เข้าใจคำความแตกต่างอยู่จุดนี้เลยเนาะพี่น้อง ให้อ่าฝั่งลาวฝั่งไทยก็มีจุดที่ว่าแตกต่างกันเนาะ ฮีตคองประเพณี การปากการเว้าก็จะคล้ายๆคือกันเนาะ แต่ว่าบ่คือกัน แต่ว่าไทยอีสานก็จะคือฝั่งลาวเนาะ คำปากคำเว้าแบบอ่าข้อยอ่าฝั่งลาวเขาก็ว่าข้อย ข้อย ภาษาอังกฤษก็ I ซี้นะเนาะ อ่า มีแต่ไทยอีสานเนาะจะคืออ่าใช้คำศัพท์ที่ว่าบางบางคำศัพท์ก็คือฝั่งลาวอะนะ คือลาวเนาะ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมีแต่ส่ำนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้กูออเดเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย